สวัสดีครับ ผมโมชิ it four x dot com นะครับ วันนี้ผมก็จะมีเทคนิคเด็ดๆในการใช้ msn นะครับทำให้ msn ของเราเนี่ยครับเป็นสีใสนะครับ ให้เห็นพื้น background ข้างหลังนั่นเองนะครับผมขั้นตอนง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดโปรแกรม ผมจะให้ลิงก์ไว้ที่ด้านบนวิดีโอนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ glass ทู เค โอเค จากโปรแกรมขึ้นมาแล้วครับ มันก็จะอยู่ที่ tray นะครับ แล้วก็กด setting มันนะครับ อ่าเราก็ตั้งตามนี้นะครับ กด save เลย คราวนี้เราลองมาที่ msn ของเรานะครับ กด Ctrl Shift ครับ แล้วก็กดเลขหกดูฮะ เห็นไหมครับ msn เราใส ลองกดได้ตั้งแต่ Ctrl Shift หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถึง เก้า เลยนะครับ msn เราก็จะใส เห็นไหมฮะ โอเค ถ้าอยากกลับให้เป็นเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับ Ctrl Shift ก็ Ctrl Shift ศูนย์นะครับผม ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ เวลาคุย M หรือว่าแอบคุยกับเจ้าแบบว่ายังไงอะอยู่ที่ทำงานนะครับ แอบคุย M ก็ใส่หนึ่งไปอย่างเงี้ยครับ เนียนนะเนียนแทบจะไม่เห็นเลย เห็นไหมครับ นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ที่ลองนำไปดัดแปลงหรือประยุกต์ไปใช้งานกันดูนะครับ วันนี้ผมโมชิ it four x ต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในเทคนิคหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ